สวัสดีค่ะ ใครกำลังหาผลิตภัณฑ์ที่ทำให้ตัวเองผิวใสหุ่นดีอยู่หรือเปล่าคะ แนะนำเลยค่ะ ตัวนี้ ACERA Fiber Plus นะคะ ตัวนี้นอกจากจะมีคอลลาเจนแล้วยังช่วยดีท็อกซ์ทำให้ผิวเราใสขึ้นด้วยนะคะ ตัวนี้ทานง่ายมากๆเลย ซองเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ วิธีการทานก็ฉีกซองนะคะ แล้วก็ใส่น้ำในหนึ่งแก้วได้เลย หนึ่งซองต่อหนึ่งแก้วนะคะ นี่ ก็ฉีกแล้วก็ใส่เลย ตัวนี้เขาก็เป็นกลิ่นแอปเปิลหอมๆด้วย นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็คนค่ะ แล้วก็ทานได้เลย นี่ อืม อร่อยมากเลย ไปทานก่อนนะ บ๊ายบาย ฝากไว้ด้วยค่ะ ACERA Fiber Plus บ๊ายบายค่ะ